กินดีไตดีอายุยืนวันนี้เสนอตอนละมุดโรคไตทานได้หรือไม่ละมุดจัดเป็นผลไม้ที่มีรสหวานนะคะหวานถึงหวานมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องเบาหวานจะต้องระวังในการทานละมุดค่ะและอีกโรคหนึ่งที่จะต้องระวังด้วยก็คือผู้ที่มีปัญหาเรื่องไตเสื่อมแล้วนะคะละมุดจะต้องระมัดระวังในการทานเพราะละมุดมีโพแทสเซียมระดับกลางค่อนไปทางสูงนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะทานและเป็นโรคไตเป็นเบาหวานด้วยต้องพิจารณาถึงค่าเลือดนะคะหนึ่งตอนนั้นเบาหวานเราขึ้นสูงไหมสองไตเราอยู่ระยะไหนถ้าอยู่ระยะท้ายระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะ ห้า และมีค่าเลือดโพแทสเซียมเลือดเกิน ห้าจุดศูนย์ จะไม่แนะนำให้ทานนะคะควรงดเว้นละมุดค่ะแต่ถ้าเป็นระยะต้นๆระยะหนึ่งระยะสองระยะ สาม เอ และค่าเลือดโพแทสเซียมไม่ได้สูงมากคุณสามารถทานละมุดได้แต่การทานได้ไม่ใช่ว่าทานเป็นกิโลกิโลนะคะตอนนี้เราต้องจำกัดการทานเนอะนับเป็นลูกนะคะในหนึ่งส่วนก็ควรทานแค่หนึ่งถึงหนึ่งผลครึ่งหรือสองผลไม่เกินนี้ค่ะเพราะว่าน้ำตาลสูงและโพแทสเซียมสูงค่ะเพราะฉะนั้นจะกินอะไรต้องนึกถึงค่าเลือดเป็นหลักนะคะเราอดทนคุมอาหารในวันนี้นะคะก็จะช่วยให้ค่าไตเราดีขึ้นได้ค่ะ อาหารทุกอย่างมีทั้งคุณและโทษนะคะถ้าเราเลือกทานในปริมาณที่เหมาะสมกับค่าเลือดของเราทานในปริมาณที่พอดีไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปไม่บ่อยเกินไปนะคะ เราก็จะสามารถดูแลค่าไตของเราให้ดีขึ้นได้ค่ะ
และถ้าผู้ป่วยโรคไตหรือผู้ที่ดูแลผู้ป่วยโรคไตอยู่นะคะ มีคำถามนะคะ สอบถามเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์ที่ Line แอท เจล แปดสิบแปด นะคะ มาพูดคุยกับเราได้นะคะ เราเชื่อว่าถ้าคุณดูแลอย่างถูกวิธีนะคะ ไตคุณสามารถดีขึ้นได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตาม และกดหัวใจเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ในซีรีส์กินดีไตดีอายุยืนค่ะ